สวัสดีครับวันนี้ ISUZU หาดใหญ่ by เซลล์ปอซีนะครับจะมาแนะนำในการเชื่อมต่อ bluetooth ว่ามีวิธี ไหนบ้าง จะมี 2 วิธีหลักๆก็คือ 1ก็จะเชื่อมต่อ โทรศัพท์ Android ระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับ เรามาดูกันว่าเดี๋ยวจะแนะนำให้ท่านลูกค้าได้ดู รับทราบว่าเชื่อมต่อแบบไหนกัน ขั้นตอนที่1นะครับเรา สตาร์ทรถก่อนพอสตาร์ทรถเสร็จปุ๊บก็จะมีคำเตือนขึ้นหน้าจอนะครับว่าการใช้งานหน้าจอนี้ต้องให้รถจอดนิ่งก่อนถึงจะเชื่อมต่อระบบบ bluetooth ได้ นี่ครับ แรกนะครับเราก็ต้องกดตกลงก่อน กดตกลงปุ๊บหน้าจอก็จะโชว์มาแบบนี้นะครับก็จะมีวิทยุ USB iPhone แล้วก็ bluetooth นะครับเราจะมากดที่เมนู bluetooth นะครับก่อนอื่นก่อนที่จะกดเมนู bluetooth เราก็ต้องกดที่โทรศัพท์ก่อน เชื่อมต่อ bluetooth ก่อน นี่ครับเชื่อมต่อ bluetooth แล้วก็มันจะขึ้นโชว์ สัญลักษณ์ของ bluetooth ของ หน้าจอนี้นะฮะเราก็ต้องกด bluetooth กด bluetooth นะครับแล้วก็เราก็ต้องค้นหาก่อน เนี่ยค้นหา พอค้นหาเสร็จปุ๊บ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นสัญลักษณ์ใดๆเราก็ต้องกด นี่อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้โชว์หน้านี้นะฮะ หน้านี้ก็คือสามารถเลือกที่จะ จับคู่เพิ่มอุปกรณ์นะครับเราก็ต้องไปที่เพิ่มอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อบ bluetooth นี่ฮะ ในทีนี้เรากำลังค้นหาอยู่นะฮะ รอสักครู่ หรือจะกดที่อุปกรณ์ค้นหาเลยก็ได้ นี่ครับ เนี่ย นี่ก็ขึ้นชื่อโทรศัพท์ของผมเลยฮะ vivo นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ เราก็ต้องกด ที่หน้าจอเพื่อที่จะค้นหาอีกทีนึงแล้วก็จับคู่นะฮะ แล้วก็ตกลง เพียงเท่านี้เราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วฮะก็คือกรณีเชื่อมต่อบ bluetooth เนี่ยเราสามารถที่จะ เปิดเพลงใน YouTube ก็ได้นะครับ ใน YouTube สามารถที่จะ รับชม เสียงเพลงออกมาจาก โทรศัพท์นะครับ เปิดยังพี่
เปิดยังไง
นี่ครับ ยังไงบ้างครับในการเชื่อมต่อ bluetooth ระบบ Android นะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะแนะนำอะไรต่อฝากติดตามด้วยนะครับ อีซูซุหาดใหญ่ by เซลล์ปอซีสามารถสอบถาม เบอร์โทร 080 862 3165 ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ